สวัสดีค่ะ พบกับซีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำสมุดจิ๋วแบบนี้กันนะคะ นี่คือตัวอย่างที่ทำไว้แล้วนะคะ ก็เป็นสมุดที่สามารถจดได้จริงนะคะ แต่ว่าจะจิ๋วหน่อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบธรรมดา แต่วันนี้เราจะมาแบบไม่ธรรมดาค่ะ นั่นก็คือวันนี้จะมาทำแบบนี้นั่นเองค่ะ จะเป็นแบบว่าที่เสียบกระดาษข้างๆได้นะคะ คือตอนนี้พี่โบบ้าแล้วค่ะ วันนี้ฉันมาที่บ้านพี่โบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ว่าอุปกรณ์นะคะ ในการทำสมุดง่ายๆแบบนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีชาโลก
เราไปดูกันเลย ค่ะ กระดาษ เอ สี่ ปากกา หนังยาง อุ้ย อันนี้ไม่เกี่ยว สี กรรไกรแล้วก็กระดาษสีค่ะ ขั้นแรกก็นำกระดาษ เอ สี่ นะคะ มาพับครึ่งแบบเป็นแนวยาวนะคะ แล้วก็ตัดออกมานะคะ จริงๆแล้วตัดออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะมีอันเก่าที่ใช้ไว้อยู่แล้วนะคะ ก็จะได้ไม่เปลืองแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ อันนี้ยังไม่ได้ตัด อันนี้ก็คืออันที่ซินใช้ไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเปลืองลงถ้าเกิดตัดใหม่ วิธีการพับนะคะ ขั้นแรกก็ให้พับครึ่งค่ะ จากนั้นก็พับอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนะคะก็ตัดให้เท่าขนาดหนังสือที่เราต้องการค่ะ หรือว่าจะเล็กกว่านิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าต้องทำปกอีก นี่นะคะก็จะตัดให้มันเท่ากันกับอันที่เราตัดอันแรกไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะต้องตัดแบบนี้นะคะ สองรอบ ส่วนกระดาษที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยก็เก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้อีกค่ะ อ่ะแล้วก็เอามาซ้อนกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าไม่ได้เจอกันนานในช่วงปิดเทอมก็เลย มาเล่นกับที่บ้านพี่โบ อ่ะแล้วก็ได้เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เลือกกระดาษสีที่ต้องการเลยค่ะ วันนี้ก็ใช้แบบง่ายๆเผื่อเพื่อนๆเอาไปทำตามกันนะคะ ก็คือโพสต์อิทนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ใช้โพสต์อิทนะคะ ก็ให้ตัดตรงที่มันจะเป็นกาวเหนียวๆแบบนี้นะคะ ให้ตัดออกก่อนค่ะ แต่ว่าอันนี้คือตอนถ่ายซินถ่ายที่บ้านสินะ ค่ะ ก็ให้เอาโพสต์อิทหรือว่ากระดาษสีที่เพื่อนๆเลือกนะคะ มาพับทับกับกระดาษสีขาวด้านในค่ะ อันนี้ซินมาพากที่บ้านพี่โบแต่ว่าถ่ายที่บ้านสิ แล้วก็ให้มันตรงกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะให้มันแบบว่าใหญ่กว่ากระดาษข้างในนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน คือนี้เป็นการทำแบบว่าง่ายๆมากเลย ก็จะได้แล้วแต่ว่ามันยังไม่ติดกันนะคะ เราก็จะใช้ หนังยางนั่นเองค่ะ ก็เลือกสีที่ชอบมาเลย อันนี้ซินก็จะเอาสีชมพูนะคะ เพราะว่าจะได้เข้ากับหน้าปก ก็จัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เปิดไปตรงหน้ากลางหน้ากลางนะคะ แล้วก็หนังยางรัดเลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เจ๋งพอค่ะ แล้วก็ยังไม่ค่อยสวยด้วย เดี๋ยวเราไปตกแต่งกันค่ะ ค่ะตกแต่งนะคะ เพื่อนๆจะตกแต่งอะไรก็ได้ติดสติกเกอร์ก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลย วันนี้ก็จะเตรียมสีแล้วก็ปากกามาค่ะ เดี๋ยวซินก็จะเขียนเป็นหน้าปกก่อน ว่าโน้ตโน้ตบุ๊ก ค่ะก็ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เป็นระบายสีรูปดอกไม้ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำที่เสียบกระดาษตรงนี้กันนะคะ ค่ะก็ให้ใช้กระดาษที่บอกว่าบอกไว้ตอนแรกนะคะ ว่าให้เก็บไว้แล้วก็ ตัดมาครึ่งนึงแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็จากนั้นนะคะแล้วก็ตัดให้เป็นรูปทรงยาวๆนะคะ เพื่อนๆจะตัดเป็นแบบว่าตัวยาวหรืออย่างเดียวเลยก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็จะตัดแบบคล้ายๆตัว P ไม่ก็ตัว L นะคะ ค่ะก็ตอนแรกลืมบอกนะว่ามีกาวแท่งด้วยนะคะ ก็ ให้ทาเฉพาะมุมๆนะคะ ไม่ต้องทาตรงกลางไม่งั้น มันจะติดไม่ได้แล้วก็ทาด้านล่างด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะทะลุเนาะ ค่ะแล้วก็ติดไปเลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ที่เสียบกระดาษด้านข้างเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ